เอา
สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้วสิมาพาบักพร้าว
เราดังๆอยู่ไกลกล้อง
ให้พ่อใหญ่ไล่กินเนาะ เลยยินเขาว่ามันกินแล้วมันคือคักแท้ซะดอก
<laughs>
มันสิคักคือเพิ่นว่าบ่ ลองเบิ่ง
อืมเมียพาน้ำมะพร้าวให้กินพี่น้อง
ลองเบิ่ง
มันสิคือเขาลงข่าวป่ะติอ่ะยายแก้ว
เออมันก็สิคือพ่อใหญ่อันนั้นบ่เตะปิดพังพังพังอยู่บ่
อืม อ่ะหากินพี่น้อง
ลองบ่เตะปิดเบิ่งดูบัด
อ่ะเอาโจกก่อนนะ
ยายแก้วสิให้บัดนี้ล่ะ คือเขาเจ้าอั่นข่าวบ่
น้ำข้าวเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเดี๋ยวพาทำกันบ่
มันเป็นจั่งใด
อ่ะให้เมียพาให้กินมั้งเนาะ
มันคือ
ต้องลอยๆซะๆมันสิ
เลิกแท้ มันสิอันนั้นบ่มันสิเตะปิดบ่
คือผักคือเขาวาวะเนี่ยเป็นมะพร้าวอ่อนต้นอยู่ทั้งหลังเลยพี่น้องที่ท้ายให้เบิ่งอยู่เรื่อยๆนะครับ
เออบักพร้าวอันน้ำหอมแต่ว่ามันหักสูง
น้ำหอมแหละแต่ว่าต้นหอมมันอยากโยกโยกแค่น้อยมันโดดแล้ว แต่ว่าน้ำเนี่ยรสชาติดี
มันอัน ถูกต้มแต่ซื้อที่แรกพู้นล่ะ
เอา
<laughs> หอมอยู่แต่ว่ามันหักกัน
ใส่ทั้งใดทั้งหัวทั้ง ทั้งใดทั้งหัวทั้งท้ายมันบ่
ต้นสูงเนาะพี่น้อง มันบ่เตี้ยคือเพิ่นว่า
บ่แต่พอใหญ่ไล่สิกินเด้อไม่ใช่แก้วสิกินกันเด้อ
กินนำกันล่ะ
หับกันเลยที
อืม มันเป็นแนวใดหรือมันสิลอยตื้ม
โอ้โธ่ โอ้คุณรุนแรงถึงพี่น้อง <laughs> แม่นเกียกใส่ตาเลย
เอา หัว
มันข้าวนวดนี่สิได้น้ำไหลสำเร็จพี่น้อง หั่นไปเรื่อยๆ ใส่น้ำมะพร้าวกับน้ำมือนี่เป็นจังได
โอ้แข็งขนาดเลย
โอ้
แข็งแข็งแข็ง
ว่าได้กินบ่เนาะ <laughs> เอาค่อยๆฝานออกไปเรื่อยๆเนาะ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งน้ำของเขานะครับ
มาเด้อกินน้ำมะพร้าวเด้อ
เป็นยังจะใส่น้ำมะพร้าวล้างหน้าที่เพราะว่าเพิ่นเชื่อว่าน้ำมะพร้าวเป็นน้ำที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติบ่ได้
<laughs> ไปกินน้ำมะพร้าวน้ำยายแก้วเด้อ
บ่ได้ปรุงได้แต่งฉะนั้นเขาเจ้าจึงนิยมใส่น้ำมะพร้าวล้างหน้า
ให้พ่อใหญ่ไล่กินพร้อมเจ้าของกินพร้อม
มื้อเช้าอยากแห้งไปคุ้มปีนตกลงเกือบได้ล้างหน้า <laughs> อ่าทำไมบ่เนี่ยพอดีร้านเคยเขามาเลยให้เขาต่อยให้ งูพะเฒ่าบำรุงน้ำมะพร้าวบ่จังว่าเออ
อืม
ลองมาดูสิเนาะแม่เฒ่ามันคือจมอยู่จังเนาะ <laughs> ป้าโถจก มีเกือบเต็มพี่น้อง อ่ะ เดินดงเดินป่ากัน หิวน้ำเลยอิ่มย่อนเนี่ยเอาลองมาดูพี่น้องนะเดี๋ยวเรามองกัน
ว่าได้บักหลายนึง มาคุยกินน้ำแน่
โอ้โห โอ้หวานพี่น้อง เอาน้ำมะพร้าวเนี่ยน้ำหวานตัวนี้เอาละสิหาไปปลูกอยู่โค้งน้องนาเฮาบ่เนี่ยโอ้น้ำมันแซ่บไปเลย
อืมอืม
เดี๋ยวนะเบิ่งเนื้อมันกัน
แซ่บขนาดมาเด้อพี่น้องเด้อกินน้ำมะพร้าวเด้อ
เดี๋ยวเบิ่งเนื้อมันเนาะพี่น้องเนาะมันเป็นจังไง
มันสิฟ่งหรือฟางซะ อยู่นี่
อ้าวเนื้อก็พอดีกินพี่น้องนี่เนื้อเนื้อซ้ำนี่อ่ะพอดีเป็นนางหมูแต่ผู้เฒ่าผู้เนื้อ เอาลองมาดู เอาลองมาดู อืม เอาเลยครับ อืม
อืม เอ้ยแซ่บ
คันคันงานปล่อยให้แก่คนนี้มัน เนื้อมันสิแข็งพี่น้อง อืมคักคักคัก เมษาหนาวฮ้อนมีน้ำมะพร้าวเย็นๆเนื้อสุดยอดนะพี่น้องเนาะหอมแซ่บ อืมเมียนี่กันนะคือคักคือเขาว่าปะ
กินกินกินให้มันหลายๆเจ้า
กันมั้ง หมูกินให้หลายๆพะนะ เอาผ้าไปโดนมันจางเด้อพี่น้องเด้อ เนาะกันผ้าเรากินโลกใครอยู่
อืม
กันผ้าไปโดนมาจากจางสูญเสีย วิตามินมาเถอะ
ผู้ใดอยากก็ เชิญมาได้เด้อค่ะเด้อนี่เด้อ
อ่าระวังมือเด้อจะเกี่ยวนะ
กำลังพาอยู่นี่
ยากย้อนมะพร้าวไว้นี่
<laughs>
มันก็เบิ่งเนื้อมันพี่น้อง พอดีเป็นวุ้น พอดีเป็นวุ้นเลยนี่ นี่นี่พี่น้องเบิ่งนี่ อ่ะให้ยายแก้วสดเนื้อมันมึงเนาะ
อืมคำไหนเหอะ
อืมแซ่บ มามาพี่น้องมา
มีดโค้งๆเขาๆคือของพระเจ้าเนาะ นี่ค่ะ
มึงดู
เดี๋ยวมันถือไปนี่ แซ่บแซ่บแซ่บ
ถ้าได้ทั้งหัวทั้งอะไรมันที่ทั้งหัว
มันบางแล้ว
มา
อืม นั่นถือมีดอีกแล้วจะให้มันถือไปมีดยังวะ
โอ้ บ่เป็นหยัง
มันสม
ไม่เป็นไร
พอแล้วพอแล้ว ว่วงกัน
อ่าหน่วยที่สองผ่านไปพี่น้อง โอ้มึงน้ำ
เอาหน่อยพอบ่ไหว
กินหลายๆบ่ได้รับได้นอนยากอีกละ <laughs> ว่ามันดีเลยตัวนี้เพราะว่าโอ้หน่วยนี่น้ำหลายเต็มน้องเกือบเต็ม อาจจะเก็บซีมด้วยเป็นอะไร
ปาดเบิ่งพี่น้อง
โอ้น้ำเกือบเต็มแก้ว หวานบนวนี่ ที่เก่ามันแล้วเนาะ
เอากินเจ้ากินหลายๆ
เอากินเนื้อมันเจ้า เนื้อไปแต่แซ่บเอานี่ซอส อ่ะเมียนพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยหวาน เพิ่นว่าเป็นโรคหยังก็บ่ให้กินน้ำมะพร้าวเป็นโรคไตบ่ เฝ้าดึงนี่ <coughs> กำลังสิดูดเข้าปากเจ้านี่มันดึงฟาดออกมันดังจุ๊บเลย โอ้ผัวก็กินเมียก็กิน <laughs> เป็นส่งไหนเนาะบัดนี้เนาะ สิแล้วอิ่มเขาย้อนพ้นนี่
แซ่บแซ่บ
อ่ะยายแก้วปิดคลิปด้วยบ่นี่คือโดนแล้วแต่ฟังผล
ฟังผลมือแรงเนาะค่ะเนาะเป็นแนวใด ลุกอยู่เบิดคืนบ่เฮ้ยจังได <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณค่ะ
แค้นมะพร้าวจะบอกคือเอือกเอือกอยู่ฮะนี่ <laughs> แค้นมะพร้าว <laughs> อ่ะคลิป <laughs> ถ้าฟังผล
ฟังผลมือแรง
ได้ผลจะได้สิรายงานว่าซั่นว่ายายแก้วว่า เขาท่าบ่นำมะพร้าวนี่ว่าซั่นเด้